Big Gift ของขวัญชิ้นใหญ่ที่คุณกำลังจะได้รับคืออะไรคะ10ไม้เท้า โอ้โห 6ไม้เท้าค่ะ เรื่องงาน คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ Big Gift ของคุณก็คือ คุณจะได้จบโปรเจกต์นี้ หรือแม้กระทั่งความทุกข์ความเศร้าความอึดอัดใจใดๆนะคะ คุณกำลังจะได้ปลดปล่อย ได้วางสิ่งนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็จะเป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะจบลงแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่กับชัยชนะที่คุณฝ่าฟันมาอดทนมานะคะ สู้เพียรพยายาม คุณสำเร็จแล้วค่ะ คุณได้รับบางสิ่งบางอย่างที่คู่ควรกับคุณนะคะ ของขวัญของคุณอาจจะเป็นบางคนจะได้ตำแหน่งนะคะ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือคุณจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เมตตาสนับสนุน ในเรื่องการงานของคุณในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ในการได้รับของขวัญได้รับชัยชนะคุณได้รับแน่นอนค่ะ ตรงกับคอนเซปต์ของคลิปนี้เลย 6ไม้เท้าคือชัยชนะคือของขวัญคือ gift ค่ะ คนคนนี้นะคะ อัศวินคนนี้นักรบคนนี้แม่ทัพคนนี้นะคะ กว่าจะได้รับชัยชนะนะคะ ต้องผ่านอะไรมามากมายเหมือนคุณเช่นกันนะคะ คุณสมควรคุณคู่ควรที่จะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่นี้ คุณทำอะไรอยู่คุณจะได้รับสิ่งนั้นค่ะ เหมือนคนนี้นะคะ แม่ทัพเนี่ย รบสู้นะคะ เพื่อแผ่นดินเพื่อชัยชนะขององค์กรเพื่อชัยชนะของบ้านเมืองเพื่อแผ่นดิน คุณก็เช่นกันค่ะทำอะไรอยู่ คุณจะได้รับชัยชนะ จะได้รับของขวัญในเรื่องนั้น มันคู่ควรมากๆค่ะ เพราะว่าถึงเวลาแล้วที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะจัดสรรของขวัญสิ่งนี้ให้คุณนะคะ หรือถ้าใครมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับความรัก หรือความรักไม่สมหวังสักทีนะคะ คุณกำลังจะได้ move on ค่ะ คุณกำลังจะได้พบเจอคนที่ตั้งใจมารักคุณ และจะเอาชนะใจคุณ และจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยนะคะ คุณเป็นคู่กันนะ ราชินีไม้เท้ากับ6ไม้เท้านะคะ เพราะว่าหรือคนที่คบที่คุยกันมาดีลกันมานะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคผ่านเรื่องราวผ่านความท้าทายในชีวิตอะเดี๋ยวคุณกำลังจะได้ลงตัวกับคู่รักของคุณรักทรหดนะคะ หรือถ้าใครเป็นโสดคุณกำลังจะได้พบได้เจอคนคนนี้ค่ะ คนที่ตั้งใจมารักคุณ คนที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ คนที่จะเอาชนะใจคุณด้วยการกระทำด้วยการลงมือทำนะคะ รักและรักมากเป็นคู่กันจริงๆ เพราะกว่าคุณจะได้พบเจอความรักแบบนี้ คนรักคนนี้นะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องราวที่มันเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ จน move on ได้แล้วนะคะ แล้วคุณได้พบได้เจอคนคนนี้นะคะ จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ จะเปลี่ยนแปลง จะจบสิ้นความทุกข์ใจ ความไม่ซื่อสัตย์ใดๆก็ตามนะคะ คุณกำลังจะได้พบได้เจอคนคนนี้แหละ ที่จะมาทำเพื่อคุณทุกอย่างนะคะ นี่คือ Big Gift หรือของขวัญชิ้นใหญ่ที่คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้ค่ะ